สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ท่านนะครับทางด้านช่อง TikTok นะครับเฟซบุ๊กและรวมไปถึงแฟนเพจของผมด้วยด้วยกันนะครับ อีกหนึ่งอย่างคือทางด้านของ YouTube นะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับนำมาฝากอีกหกคู่นะครับใครที่ติดตามเมื่อวานนี้นึกบอกว่าสดชื่นนะครับรวมไปถึงตัวเน้นหรือว่าชุดของการในครอบครัวนะครับใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวอย่าลืมเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับอย่าได้ ต้อนรับคำความสดชื่นกันอย่างแน่นอนนะครับวันนี้นะครับมาฝากหกคู่นะครับไปเริ่มคู่แรกนะครับฟูลแลมเจอทางด้านของอาร์เซนอลนะครับคู่นี้มองไปที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองเป็นทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับคู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างสเปอร์ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สามเป็นแกรนฟอนนะครับเปิดบ้านเจอทางด้านของคอนวินเบรนะครับคู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างแกรนฟอนได้เลยนะครับและติดกำแพงสูงเต็มไปด้วยนะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคอนไนคิวเอ็นนะครับเปิดบ้านเจอทางด้านของเดอะนิวเซนคู่นี้มองไปที่ทีมเยือนเดอะนิวเซนได้เลยนะครับและติดกำแพงสูงเต็มไปด้วยนะครับส่วนคู่ที่ห้านะครับเป็นเพนิบอลนะครับเปิดบ้านเจอทางด้านของพอนทิบริดนะครับคู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างเพนิบอลได้เลยนะครับและคู่ที่หกคู่สุดท้ายเป็นทอนตันทาวน์นะครับเปิดบ้านเจอทางด้านของเยวิลคู่นี้มองไปที่ทีมอย่างเยวิลและติดกำแพงสูงเต็มได้ด้วยนะครับส่วนตัวเน้นห้าดาววันนี้นะครับที่เดการจัดมาให้ถึงสองตัวนะครับตัวแรกเป็นทางด้านของอาร์เซนอลนะครับตัวที่สองเป็นทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับตัวเน้นห้าดาวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดอะการเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับไฮไลท์ของรายการสวัสดีครับ